อ่ะค่ะพี่น้องมาพบพ้อกันตอนสายๆอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อีกรอบหนึ่งตอนสายๆ เมื่อคืนนี่มีผู้ใดโชคดีแน่นอ อาจจะมีผู้โชคดีแน่ผู้บ่โชคแน่ผู้ส่วนมากแม่ครัวว่าสิมีผู้เสียล่ะว่าหลายเนาะ เพราะว่า หวยลาวแม่ครัว อ่าเดี๋ยวแม่ครัวจะพามาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะเป็นแบบใด อันนี้คือสูตรใหม่ที่แม่ครัวลงไป เมื่อวานนี่หลุดพี่น้อง แต่ว่าหลักร้อยตัวเก่าแม่ครัวก็ลงให้อยู่แต่กับบ่เขาคือว่ามาหลักสิบเลขออก อะไรล่ะ แปดหกห้าบ่พี่น้องเมื่อคืนนี่ สามแปดหกห้าบ่ฮะ เดี๋ยวเด้อแม่ครัวเบิ่งก่อนว่าแม่นแม่บ่แม่นสามแปดหกห้าพี่น้อง อืมเลขออกตัวนี้บาดนี่ ของเจ้าของกระถืออยู่เนาะเก้าแปดหกห้านี่พี่น้อง นี่เลขกลาง เก้าแปด เลขบนแปดหกห้า นี่มันจังแมนเนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้สูตรของแม่ครัวนี่ หลักร้อยมาเป็นหลักสิบได้บาดนี่ แต่ว่าแม่ครัวสูตรใหม่นี่วิ่งศูนย์กับหนึ่งบ่ผ่านแล้วล่ะ อ่ะอันนี้เป็นสูตรใหม่ที่แม่ครัวลงไป อันนี้เป็นสูตรเก่า วิ่งรูด แปดกับหนึ่งหลักร้อยหกกับศูนย์ ตัววิ่งรูดพันมาหลักเขาหลักร้อย มาที่หลักร้อยหลักร้อยพันมาหกกับศูนย์ก็เลยบ่เข้ากันพี่น้อง ก็เลยบ่เข้ากันซ้ำดอก อืม ก็เลยหลุดเอา สูตรนี่แม่ครัวขออธิบายในเด้อพี่น้องเด้อ แม่ครัวเฮ็ดย้อนหลังเดินหน้ามาแล้ว ถ้าหลุดเพิ่นจะหลุดยาวจักหน่อยเดี๋ยวนี้หลุดสี่แล้ว เพิ่นว่าตามที่แม่ครัวเฮ็ดเบิ่งน่ะหลุดห้างวดพุ่นนี่พี่น้อง งวดสิมานี่แม่ครัวก็สิบ่ลงตัวนี้ แต่ว่าตัวรูดตัวแล่นโอ้ตัวแล่นตัววิ่งเพิ่นบ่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 ผิดดอก คันหลุดนี่หลุดห้างวดซ้อนเดี๋ยวนี้มาสี่แล้วเอ้า แม่ครัวสิบ่ลง แม่ครัวสิบ่ลงจักสูตร ระหว่าง ระหว่างสูตรนี้กับสูตรใหม่ แต่ว่าแม่ครัวสิค้นคว้าเอาสูตรใหม่มาใส่กับหลักร้อยกับตัววิ่งพี่น้องสิจับให้พี่น้อง เอฟ ซี ว่าสูตรใหม่กับบ่แม่นแต่ว่าสิเอาสูตรใหม่กับสูตรหลักร้อยกับสูตรตัววิ่งนี่ มาจับกัน เนาะค่ะพี่น้องลงให้พี่น้อง เอา กะว่าสูตรใหม่กับแม่นแต่ว่าแม่ครัวจับสองสูตรมาชนกันบัดนี้ บาดนี้มาเบิ่งใบนี้บาดเนี่ย ใบนี้สายด่วน ลาวพัฒนา นะแม่ครัวก็ลืมลงว่าแม่ครัวตัวละ เฮ้ย เขียนไปเขียนมากก็ยังลืมอยู่ อันนี้ใบไม้ สายด่วนแม่ครัว วิ่งเก้าตัวเดียวบนล่าง ชุดวินมีสี่ตัว สามแปดสี่เก้า จับคู่มาเท่าไรเก้าสี่ เก้าแปดเก้าสามแปดสี่แปดสามสามสี่ เมื่อคืนนี้แม่ครัวส่งเขากลุ่ม ซุ่มอยู่ในกลุ่มแตกกระจุยกระจายกัน ทั่วหน้าทั่วตา ใบนี้แม่ครัวบ่สามารถที่จะออกคลิปได้ อะ ใบนี้แม่ครัวบ่สามารถที่จะออกคลิปได้ใครอยากได้ใครอยากติดตามลาวพัฒนาของแม่ครัว เชิญเข้าในกลุ่มกับแม่ครัวค่ะ กลุ่มตัวใด ทักไลน์เข้ามา ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง ห้า เบอร์ทักไลน์ มาบัดนี้มาติดตามของไผ มาติดตามต่องวดค่ะ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ เป็นยังไงครับ
สวัสดีครับ
เมื่อคืนนี้เป็นยังไงแปดเก้าโอ้โหวิ่งแปด
<laughs>
<laughs>
เลขแค่สองหางอ่ะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ เอาวันนี้เอาลาวพัฒนาก่อนเด้อใบนี้น่ะพี่
อ๋อเอาลาวก่อน
อ่าลาวก่อน เดี๋ยวคลิปหลังค่อยเอาฮานอยเพราะว่าแม่ครัวเปิดช่อง รีวิวลาวพัฒนาแล้วค่ะ ของเซียนพิษณุโลก
ผมซื้อลาว ผมซื้อลาวไอ้ สี่ เจ็ดเก้าไปออกน้อยเฉยเลยโอ้โห
เออมันก็มีหลุดมีเข้ามีออกพี่ เอาของเซียนพิษณุโลกนี่ เข้าแปดเก้าตัวกลับเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เข้าแปดเก้าตัวกลับเพราะว่าบนล่างกลับตัวเพราะว่าเด็กแค่สองหางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ร่วมสามอาจารย์คือเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอฟ ซี พ่อใจหลาย ถ้าร่วมสามอาจารย์คอมเมนต์เข้ามายกมือให้แม่ครัว สามอาจารย์ออกพร้อมกัน เพชรเมืองจันทร์เซียนพิษโลกแม่ครัวพารวย เอฟ ซี ยกโป้ให้ว่า สามอาจารย์ร่วมกันอยู่ในคลิปเดียวได้เบิ่งพร้อมกัน แล้วก็ได้เปรียบเทียบใส่กันเลยเพิ่นว่า ทีนี้ของเพชรเมืองจันทร์น่ะแตกสามตัว บนพี่น้อง เข้าตัวโต๊ด หกห้าแปด
อ่า
อ่าหกห้าแปด เข้าตัวโต๊ดสองตัวเข้าอยู่ในวินชุดวินสี่ตัวคือหกห้าสามเจ็ด ขามาจับสองตัวคือเข่าหกหาของเพชรเมืองจันทร์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี้ ลาวพัฒนาแม่ขั้วหลุด ไปเข้าสายด่วนโดยที่บ่สามารถที่จะออกคลิปได้สายด่วนเก้าแปดตรงๆค่ะพี่น้องอ่ะ มาตามต่อ เอาเอาลาวก่อนนะพี่
ครับ
เอาลาวพัฒนา วันที่ยี่สิบ ทับเก้าทับหกเจ็ด เซียนพิษณุโลก เขียนไปเขียนมาเขียนฮอดซื้อเจ้าของกับผิดเดียวนี่ ลงนานลงหลังอะไรเป็นแต่อยากหัวได้กลับไปกลับมา โอเคค่ะวิ่งเลยค่ะ
วิ่งสี่เม็ดเดียวบนล่าง
วิ่งรูด
วิ่งสี่บนล่าง
สี่ค่ะ บนล่าง ค่ะ
สี่สองสี่แปด
สี่สอง สี่แปด
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ครับสองตัวจะมีสามหางเน้นๆ
ค่ะ
สามตัว เจ็ด สี่สอง
เจ็ด สี่สองค่ะ
เจ็ดสี่แปด
เจ็ด สี่แปดค่ะ
เจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ด ห้าหนึ่งโอเค
ครับมีสามหาง
ค่ะ
เอฟ ซี คนไหนไม่ได้ดูอย่างเดียวไม่ถ้าไม่ซื้อไม่ไม่รวยนะ
อ่าไม่ซื้อไม่รวยนะ <laughs> เอาค่ะพี่น้อง สำหรับ อะไร
ดูแล้วซื้อด้วยจะได้มีเงินใช้ในครอบครัว
ค่ะ อันนี้ห้าโน่น
สรรหาสูตรที่ว่าน้อยหางที่สุด
ค่ะ ชนกันอ่ะ นี่ค่ะของเซียนพิษณุโลกเนาะค่ะพี่น้องนะเบิ่งไปทะละอาจารย์ รูดสี่ บนล่างจับคู่มีสี่สองสี่แปดห้าหนึ่ง สามตัวมีเจ็ด สี่สองเจ็ดสี่แปดเจ็ดห้าหนึ่งอ่ะขอบคุณมากค่ะพี่
โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับเซียนพิษณุโลกมาเบิงของเพชรเมืองจันทร์บัดเนี่ย ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบทับเก้าหกเจ็ดงวดที่ผ่านมาเมื่อคืนนี่แตก โตโตดสามโตเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพชรเมืองจันทร์ วิ่งรูดสามกับห้า ชุดวิน สามห้าหกสี่แปดสอง มือนี่หลายโตสำหรับชุดวินของเพชรเมืองจันทร์ จับคู่มีห้าหกแปดสี่สองสี่คู่เด่นโอ้แสดงว่า สองอาจารย์ในส้นแปดสี่กับสองสี่ ชุดรอง สามห้าเก้าแปดสี่สาม ชุดสามตัวมีหกสี่แปด แปดสี่สองเจ็ดหกหาเอ้า ใกล้ๆกันเด้อพี่น้องชุดสามตัวของเพชรเมืองจันทร์กับเซียนพิษโลกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะใกล้ๆกัน เลขบ่หนีกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขบ่หนีกันตัวกันมีห้ากับ ห้าห้ากับสามหก อาบันนี่มาเบิ่งของแม่ครัวบันนี่ ของแม่ครัวในสองสูตรวิ่งกัน จะเป็นยังไง วิ่งรูดหกกับสี่ เอาส้นกันที่สี่อยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ จับคู่ไม่ได้สี่หกสี่หนึ่งศูนย์สี่สี่ห้าเอาของเพิ่นเป็นสี่สองของแม่ครัวเป็นสี่หนึ่ง หกหนึ่งหกห้าหกหกหกแปด เอา ตัวกัน ศูนย์หก สามหก กลับตัวค่ะ อ่ะ สามอาจารย์ชนกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแม่ครัวเสียเฮ็ด อ้าวค่ะพี่น้อง สามอาจารย์ ให้พี่น้องแคปหน้าจอสำหรับลาวพัฒนามืออื่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งสายด่วนแม่ครัวเข้าในกลุ่มไลน์ได้ค่ะสายด่วนแม่ครัว ลงกลุ่มโดยเฉพาะอ่ะแคปหน้าจอ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางให้ทุกท่านพิจารณาดีๆก่อนลงทุนพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ แม่ครัว ให้พี่น้องโชคดี มื้ออื่นกับลาวพัฒนา มื้อนี้ แม่ครัวสิให้ไปเบิ่ง ให้โชคให้พี่น้องโชคดีกับฮานอยบาดนี้ แม่ครัวก็สิให้พี่น้องโชคดีกับฮานอยมื้อนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ